หนี้ท่วมหัว ทำแบบนี้ปลดหนี้ไว สำหรับคนที่มีเส้นกากบาทตรงกลางฝ่ามือ สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน และกัลยาณมิตรทุกคน วันนี้ช่องมุทิตา channel มีเรื่องราวเกี่ยวกับการปลดหนี้มาฝากค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ท่านที่มีเส้นกากบาทตรงกลางฝ่ามือ ทำแบบนี้ค่ะ ปลดหนี้ไว ต้องบอกก่อนค่ะว่า คนที่มีเส้นกากบาทตรงกลางฝ่ามือนี้ มักจะมีชะตาชีวิตที่ทำคุณคนไม่ขึ้นค่ะ เฉียดตายมาแล้วตั้งแต่เด็ก เราจะตายไปแล้วหลายครั้ง เรารอดตายไปได้ ด้วยเพราะว่ามีเทวดารักษาตัวแต่ในชีวิตนี้ เกิดมาเหมือนเกิดมาเพื่อใช้หนี้เขา มีแต่คนเอาเปรียบเรานะคะ เราทำธุรกิจ กิจการงานอะไรก็แล้วแต่ มีความเมตตาเอ็นดู หวังดีกับใคร มักจะถูกเขาโกงเงินค่ะ เพราะฉะนั้นจึงเป็นชะตาที่เราเองจะไปเล่นหุ้น เล่นแชร์ ร่วมหุ้น ทำธุรกิจกับผู้อื่นไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นกับพ่อแม่ พี่น้อง เพื่อนฝูงนะคะ คุณเป็นคนที่มีน้ำใจ ทำอะไรมีความเป็นผู้นำ เวลาที่ไปทำกิจการงานอะไร ออกแรง ออกสติปัญญา แต่ปรากฏว่า เวลาที่ได้เขาจะเอาด้วย แต่เวลาขาดทุน เขาไม่เอากับคุณค่ะ คุณเป็นคนดวงชะตาที่ตอนคุยกันตกลงกันไว้อย่างหนึ่ง ถึงเวลาปรากฏว่าคุณต้องไปใช้หนี้เขา บางคนเป็นข้าราชการครู บางคนเป็นข้าราชการต่างๆ ไปค้ำประกันให้ลูกน้อง และค้ำเขา ค้ำเรา เขาทำกับเราไม่ค่อยมีปัญหา เพราะว่าเราจะทำอะไร เรารู้สึกว่ากลัวจะผิด กลัวจะบาป กลัวเขาจะเดือดร้อน แต่ถึงเวลาที่เขาจะไป เขาจะทิ้งเราไปเลยนะ ผ่อนรถเอาไว้ ผ่อนบ้านเอาไว้ ผัดกันค้ำ ถึงจะเป็นถึงหมอ เป็นพยาบาล หรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ ปรากฏว่าเขาจะไปเลย ไม่มีปัญญาส่ง ปล่อยให้ศาล ส่งคำฟ้องมาถึงตัวเรา ต้องไปนั่งใช้หนี้แทนเขานะคะ หนี้ที่เกิดขึ้นกับตัวคุณส่วนใหญ่แล้วไม่ใช่หนี้ที่เกิดจากตัวเราเองนะคะ เป็นหนี้ที่เกิดจากพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงเกิดจากความไว้ใจทั้งสิ้น ในส่วนแรกก็คือปรับพฤติกรรมของเราก่อนเราเป็นคนใจอ่อนเขามาขอให้ช่วยก็ช่วยโดยเฉพาะเขาร้องไห้มาหาคุณคุณต้องฝึกวิชาหน้าด้านกับใจดำแต่คุณทำไม่ได้เพราะว่าคุณเป็นคนหน้าอ่อนและก็ใจดีคือเป็นพฤติกรรมของคนที่มีเส้นกากบาทตรงกลางฝ่ามือ ถ้าเกิดว่าเส้นลายมือคุณมีเส้นสามเหลี่ยมปรากฏขึ้นด้วยยิ่งหนักเข้าไปอีก ต่อมา ในส่วนที่สองปรับฮวงจุ้ยของบ้านของคุณคนที่มีเส้นกากบาทตรงกลางฝ่ามือคะ อย่าให้พื้นห้องน้ำในตัวบ้านสูงกว่าพื้นบ้านจะสูงกว่ามิลเดียวก็ถือว่าสูง ถ้าสูงกว่าทำยังไง หาพรมเช็ดเท้าสีเขียวมาวางหน้าประตูห้องน้ำ แล้วก็เอาต้นไม้ไปวางไว้ในห้องน้ำไม่ว่าจะเป็นพลูด่างหรือจะเป็นไผ่กวนอิมเอาตามสะดวกค่ะ บางคนเป็นคนคิดมากไผ่กวนอิมเหมือนต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่าเอาตามใจจะปลูกอะไรก็ปลูกหรือจะปลูกต้นไม้อะไรก็ได้ค่ะ เพราะในทางของวิชาก็ว่าธาตุไม้ดึงพลังของธาตุน้ำถ่ายเทได้ดีค่ะแล้วก็อย่าให้ห้องน้ำมันรั่วซึม ตันขังอย่าให้น้ำมันหยดอยู่ตลอดเวลา พยายามรักษาความสะอาดให้สะอาดเข้าไว้ ให้มันหอมเข้าไว้แล้วก็จะดีค่ะ ต่อมาห้องนอนค่ะ ห้องนอนนี้สำคัญมากเลยนะคะ ห้องนอนพยายามให้มีพื้นที่กว้างๆเข้าไว้ห้องนอนของคุณถ้ามันโล่งมากสมมุติว่ามีห้องนอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเต็มห้องไปแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บางอย่างเข้าใจว่ามันเป็นของที่เราทิ้งไม่ได้เช่นเป็นของแฟนถ้าเราแก้ไขไม่ได้ก็คือลดปริมาณอย่างน้อยๆรอบเตียงให้เดินขึ้นสามทางได้คือซ้ายขวาแล้วก็ปลายเท้าให้ขึ้นเตียงได้ ถ้าเป็นไปได้ เนื่องจากว่าในหลักวิชา ห้องนอนจะเป็นห้องที่รวมพลังที่จะก่อให้เกิดความร่ำรวยแก่ตัวเรา ในเบื้องต้นทำสองอย่างนี้ก่อนนะคะ ปรับฮวงจุ้ย ต่อมาการไหว้พระ การทำบุญเป็นการส่งเสริมดวงชะตาของเรา เพื่อไม่ให้อะไรดีๆเข้ามา ไหว้พระจะแนะนำให้คุณไหว้พระก็คือสมเด็จโต เพราะนัยยะแปลว่าโต เติบโตยิ่งใหญ่ แล้วก็ไหว้พระที่มีสัญลักษณ์อ้วนๆ ก็คือพระพิฆเนศ พระสังกัจจาย เพื่อให้ร่ำรวย ต่อมาเทพหรือเซียนที่มีหลายๆมือ เพราะว่าเป็นการให้ได้งาน เช่นพระพิฆเนศ ต้องการให้คุณมีกิจการงานเข้ามาหลายๆทาง บางคนบอกว่าเหนื่อยแต่แย่อยู่แล้ว ทำอะไรจะไม่ไหวอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าเราไหว้ตามที่บอก ก็จะทำให้เรามีการวางแผนบริหารจัดการได้ ในที่นี้เราต้องรู้จักปล่อยวาง ให้คนอื่นเขาทำแทนเราได้บ้าง แต่ส่วนใหญ่แล้ว คนที่มีเส้นกากบาทตรงกลางฝ่ามือ คือใครก็ทำได้ไม่ดีเท่ากับตัวเรา สุดท้ายแล้วก็ต้องลงไปเหนื่อยอยู่ดี ต่อมาส่วนการทำบุญ คุณเป็นคนทำคุณคนไม่ขึ้น เพราะฉะนั้นต้องทำบุญกับพวกหมาจรจัด หรือเด็กด้อยโอกาสบ่อยๆนะคะ เสร็จแล้วก็ต้องรู้กตัญญูค่ะ คุณเป็นคนมีความกตัญญูอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าก็กตัญญูต่อบิดามารดา ครูบาอาจารย์ ผู้มีพระคุณของคุณ ให้หยิบยื่นเงินทองให้บ้าง ให้ความช่วยเหลือบ้าง สร้างความสบายใจบ้าง ก็เหมือนที่คุณเคยทำมา ต้องบอกว่านี่คือสิ่งที่จะทำให้ผลบุญคุณ ส่งมาให้คุณได้เร็วขึ้นค่ะ ลองทำดูนะคะ ขอขอบคุณที่มาข้อมูล อาจารย์เอกธนกร ฮวงจุ้ยรวยง่าย และขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องมุทิตา channel อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผู้จัดทำด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ